มันก็นั้นเหนียวได้กันขึ้นปัญหาอะไรนะ
เบิ่งพี่น้องจ้า
ป๊า
นี่จ้า โอ้ยได้เป็นโลอยู่เด้อจ้า
แกงไงอยู่เนาะ
โลกว่าเพิ่นเลยสะปุยเอ้ย
จ้า
เห็นหน่อยๆบ่ได้หน่อยได้จ้าพี่น้องโทษแต่ออกห่างๆ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุขคนจ้าใน FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า มาทำงานเด้อจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ มา จะเห็นของสวยๆงามจ้าบ่าวต้อม เดี๋ยวพาไปเบิ่งเฮ็ดเด้อจ้าพี่น้อง ตาปุยกำลังลื้ออยู่เด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าดอกเห็ดจ้าพี่น้องจ้า
เห็นอยู่บ่จ้าดำขึ้นเลยอยู่อ้าว
นี่เด้อจ้าพี่น้องนี่จ้า เห็ดที่จะออกแบบนี้ คงอาจจะขี้ให้เนาะจ้าปุยเนาะ
จ้า
ไปฝนตกคู่มืออะไรบ่
ได้คือเอา
นี่จ้าเดี๋ยว ไปให้พี่เจ้าเบิ่งก่อนให้พี่น้องคนเบิ่งก่อน จ้ามื้อนี้วันศุกร์เด้อจ้าวันที่1เด้อจ้าพี่น้อง เนาะสาปุย วันหมานหลายๆคนเด้อจ้าพี่น้องจ้าคน เดี๋ยวไปขุดกันเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง จะขี้ให้จักหน่อยนะสาปุยเบิ่งไหมดอกเห็ดไหม
โอ้ย
อันนี้ ขุดก็ออกคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องแต่สิออกหลายออกหน่อยแค่นั้นแหละเนาะสาปุยเนาะ
เอา
โอ้ยค่ะ
กี่ให้ตัวนี้
ปวกขี้
โอ้ย โอ้ยดึงไปสั่งดิ
ออกบ่หลายเนาะพูนนี่เนาะ ออกพอดีจะแกงจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกดำๆหัวน้อยๆเนี่ย ขุดเลยเลย จิ้มลงเลย
โอ้โหตัวนี้นะ
เอา ได้นะ
มันเป็นสิ่งนี้เนาะ
ได้แต่หัว
น่าจะ
พอเขาขุดเขาก็บ่ได้ฮอดรังปวกเพิ่นเนาะสาวปุ้ยเนาะ เทิงมัน มันจะเทิง เอา
เอา ปวกกินแล้ว
เอา ปวกกินบ่
นี่ครับ
แต่หัวยังกินได้เห็นปะ
แม่น ยังกินได้เลยจ้า ว้าย
โอ้ย เสียดายปลวกเลย เสียดายขาเนาะ
โอ้ย
เห็นบ่ โอ้ย เสียดายนั่น
จะได้ขาเลย เพิ่งได้เนาะ
แม่น
เอาไปแกงก่อน โอ้ย เอา <laughs> พูดถึงกันนะ
ปวกกิน
ปวกกิน
อ่ะ ปวกกิน
ปวกกินหมดแล้วจ้า
เบิ่ง หัวยังออกสีชมพู ออกดำๆ แน่เนาะ สาวปุ๋ยเนาะ ทั้งดำทั้งสีชมพูเนาะ
ดอกบ่ค่อยงามจ้า
ดอกบ่ค่อยงาม
แต่ก็
เป็นบางโพนนะจ้าพี่น้อง
ก่อน
โพนแรกของเดือนนี้เด้อจ้า
ไม่เป็นไร เราเอาไปกิน มันไม่สวย แต่ก็กินได้อยู่
ตัวไหนกัน
โอ้ย เอา เอา ไปอยู่ในหลืบนี่ เอา
นะคะ
ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง เอา กดบันทึกเพิ่น
ดอกเห็ด โอ้ย แข็งเด้เนี่ย แต่ฝนตกคุมื้อก็ยังแข็งเนาะ สาวปุ๋ยเนาะ
มันเหนียว ดินเหนียว
คือแม่นอยู่
เอา กินกระจกได้อยู่ มันดินเหนียว โอ้ยดำขึ้นเลยคือเนาะ
ขาสั้นๆ บ้าเห็นหน่อยกัน บ่อนั่นได้โนสะปุยแกงบักเติบๆได้จ้ะพี่น้องจ้ะสะปุยกับบ่อทางหันก่อน
จ้ะ อ๋อก็คือแต่มีนั่นดอกเนาะ
เอาตัวนี้ก่อนเลย
อีโตนลาเราอยู่คนเดียว เราอยู่คนเดียวเออ
ยันเงาปะ
อยู่คนเดียว เอา
<laughs> ขาใหญ่ๆอวบๆเด้อจ้ะพี่น้องเนาะสะปุยเนาะ
ปลาตัวก็คือดึงจังใดดังก๊อกเนาะ ดินเหนียว เอาปวกกิน
<laughs>
แย่งกระปวกแล้วเฮาเนี่ย แย่งกระปวกแล้วจ้า เออ
โอ้น ไผว่าได้หน่อยบ่ได้หน่อยเด้จ้ะพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ เติบนึงแล้วสะปุยเนาะ
โอ้ดินเหนียว ต้องขุดมาแต่ข้างพุ่น
คิดอะไร เจ้าต่อดื้อมันเนาะเออเจ้า
เอา
พากันจมอยู่ว่าเฮ็ดบ่ออกเฮ็ดบ่ออก โอ้ดิ
เอาเลยเอาใช่เอาเก็บตามทิศลง
แม่นบ่
นั่นแหละ
เอาหมดเลยบัดเด้
20-30 โลเนาะส่งให้ FC เนาะ
แม่น
ตัวงามๆแต่ว่า
คำได้เด้คำบ่มีก็จักสิไปเอาสั่งใด
เอาไว้
อยากสับปุย
แหงโพด เอา
พูดบ่ถึกกันนะ
แม่นแม่นคุณบ่ถึก
แต่ว่าออกดำๆก็ออกสีชมพูผดขาใหญ่อวบเด้อจ้ะพี่น้องโพนนี่นะ ไปลึกผล
โอ้ เอาไปนี่เอา เดี๋ยวขุดก่อน
ตัวนี้น้ำเกลือ
ที่ไหนอยู่ทาง อยู่ทางไหนตัวนี้ อันดอกนึงตัวนี้เดี๋ยวเด้อขุดก่อนเด้อ เดี๋ยวขุดก็ได้จะพี่น้องจ๋า
จิ้มเลยนะ
ฝน ลงไปในตัวกำลัง ขึ้น
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว
บ่ค่อยเห็นหัว
มันดำ เดี๋ยว
ออกไหม
อ้าว ตัวนี้คือดำเลย โอ้ย
มันจะจุ๊อยู่ค่ะเพื่อก็ได้ งามขนาดเนาะ งามๆจ้ะ เบิ่งสูงจึงเฮืองอยู่ตัวนี้ พูดนะ
มันก็น่าเหนียวได้กันขึ้นปัญหาอะไรนะ
เบิ่งพี่น้องจ้าป๊าด อวบคักขนาดเลยพูดนะ จะพอจะลั่นปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะสาวปุ้ย
จ้ะดำแต่ว่ากะ
อวบ
อวบเด้อ
พูนเบิ่งพี่น้องจ้าขึ้นฮอดพูน
ขึ้นอันนี้ขึ้นแล้วเนาะ
ต่อไม้
ต่อไม้ต่อตอกแล้ว โอ้ยเห็ดนี่กระสู่ชีวิตขนาดโอ้โอ้ โอ้ย
เอาเลยจ้ะ
ขึ้น โอ้เพิ่นขึ้น เพิ่นลงดินมาได้แล้วมันต่ำแล้ว
เป็นฮันเด
เป็นตอไม้
ตอไม้เดี๋ยวหันไปขึ้นอยู่ตอไม้พุ่น งามไปสรุปผลงานจ้าพี่น้อง
ไปจ้า
นี่จ้า โอ้ยได้เป็นโลอยู่เด้อจ้า
แกงง่ายอยู่เนาะ
โลกว่าเพิ่นเลยสาปุยเอ้ย
จ้า
เห็นหน่อยๆบ่ได้หน่อยได้จ้าพี่น้องโทษแต่ออกห่างๆจักหน่อยนะสาปุยเนาะ
จ้าเขาได้แกง
เบิ่งพุ่นละ มีแตะขาอวบใหญ่ๆพุ่น พุ่นน่ะเอ้ย ไปขอตัวไปทำงานก่อนเด้อจ้าพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศต่างประเทศจ้า ได้ขุดเฮ็ดคือเพื่อนเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า พากันเว้าอยู่เมื่อวานกับบ่าวต้อมโอ้ยเฮ็ดเฮาคือบ่ออกเนาะว่าซั่น ไปซะปุ้ย
สวัสดีค่ะ
หมานคือเก่าเนาะเฮามาเฮ็ดงานกันเนาะว่าแต่สิบ่หมานก็ยังหมานคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องพุ่นนะ